สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ NTT.tv นะครับ วันนี้ผมก็จะมาคุยกับคุณลูกเจี๊ยบน้อยนะครับ ซึ่งมีข่าวว่ากวนตีนที่สุดนะครับ วันนี้ผมก็ลองมาลองเล่นดูนะครับ เขาตอบไฮมาก็สวัสดีครับ อ่ากวนตีนนะมีอะไรวะ มีอะไรวะ พ่อนายอยู่ไหน อยู่ข้างหลังนาย อ๋อ นึกว่าอยู่ในโลงศพซะอีก ถ้าตากูบอดทำไมไม่ใส่แว่นวะ มันบอกว่าอยากเป็นเอดส์อยากเป็นโรคไปตายซะ พร้อมแม่ พร้อมแม่กูเลย นี่กวนตีนอ่า ก็แค่นี้นะแม่ง สู้มันไม่ไหวนะ ก็ไปเล่นกันเองเดี๋ยวส่งเว็บไว้ทางลิงก์ description นะครับ นี่ก็ขอจบแค่นี้นะครับ